สวัสดีครับ เคยเจอกับความรู้สึกที่ว่า ไม่ว่าเราจะพยายามวิ่งแค่ไหน มันก็เหมือนไปต่อไม่ได้ เหมือนกำลังวิ่งชนกำแพงอยู่หรือเปล่าครับ วันนี้นะครับ เราจะมาหาทางทะลุกำแพงที่ว่าเนี่ยด้วยกันกับคู่มือการฝึกที่เรียกว่า Tempo ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะปลดล็อกให้เราวิ่งได้ทั้งเร็วขึ้น แล้วก็อึดขึ้นกว่าเดิมครับ ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ คือเราซ้อมมาเป็นเดือนๆ วิ่งก็สม่ำเสมอดีนะ แต่พอดูสถิติ เอ๊ะ ทำไมนิ่งสนิทเลยล่ะ ไม่ว่าจะพยายามยังไง ก็เหมือนวิ่งย่ำอยู่ที่เดิม ความรู้สึกท้อๆ เหมือนชนกำแพงที่มองไม่เห็นแบบนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่นักวิ่งหลายๆ คนต้องเจอเลย แล้วไอ้ความรู้สึกติดแหงกแบบนี้นะครับ ในวงการเขามีชื่อเรียกเท่ๆด้วยนะ ว่า running plateau หรือก็คือภาวะที่การพัฒนาการวิ่งของเรามันหยุดนิ่งไปเฉยๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวล มันเกิดขึ้นได้เมื่อร่างกายเราเริ่มจะชินกับการซ้อมในรูปแบบเดิมๆ แต่ข่าวดีก็คือเราก้าวข้ามมันไปได้แน่นอนครับ และนี่เลยครับ กุญแจดอกสำคัญที่จะมาไขประตูบานนี้ นั่นก็คือการฝึกวิ่งที่เรียกว่า Tempo นี่แหละครับ ถือเป็นอาวุธลับที่จะมาช่วยเราทลายกำแพง แล้วก็ยกระดับการวิ่งของเราไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว แล้วการวิ่ง Tempo มันคืออะไรกันแน่ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ นะครับ มันคือการวิ่งด้วยความเร็วที่ อืม ท้าทายเรา แต่เรายังสามารถควบคุมลมหายใจของเราได้อยู่ เป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่า ยากแต่ยังคุมคุมได้ครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ มันคือระดับความเร็วที่เรายังพอจะพูดได้เป็นคำๆ แต่ถ้าให้ร้องเพลงหรือว่าคุยเป็นประโยคยาวๆ เนี่ย ไม่น่าจะไหวแล้วครับ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความรู้สึกยากแต่ควบคุมได้เนี่ย มันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่นะครับ หัวใจของการวิ่ง Tempo เลยก็คือการฝึกที่ระดับที่เรียกว่า lactate threshold หรือแปลเป็นไทยก็คือจุดเริ่มล้าครับ พูดง่าย ๆ เลยนะ มันคือจุดที่ร่างกายเราเริ่มจะผลิตกรดแลคติก ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เราปวดเมื่อยเนี่ย ออกมาเร็วกว่าที่จะเอามันไปใช้เป็นพลังงานได้ทัน การฝึกที่ระดับนี้ก็เลยเหมือนเป็นการสอนให้ร่างกายเราเก่งขึ้นในการจัดการกับเจ้ากรดแลคติกนี่แหละครับ แล้วมันดียังไงล่ะ โอ้โห ประโยชน์เพียบเลยครับ เพราะว่าการฝึก Tempo เนี่ย มันจะช่วยขยายเพดาน lactate threshold ของเราโดยตรงเลย พอยิ่งเพดานนี้สูงขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ เราจะสามารถวิ่งเร็วได้นานขึ้นไปอีกก่อนที่จะเริ่มรู้สึกล้าครับ แล้วมันยังการบริหารหัวใจกับปอดให้แข็งแรงขึ้นไปในตัว แถมที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เป็นการฝึกจิตใจให้แข็งแรงอดทนไปพร้อมกันด้วยครับ เอาล่ะครับ ทฤษฎีพอประมาณแล้ว เรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันดีกว่า ว่าเราจะหา pace tempo ที่ใช่สำหรับตัวเราเนี่ย จะหาได้ยังไงกัน จริง ๆ แล้วมี สาม วิธีหลัก ๆ ที่เขานิยมใช้กันครับ มาดูกันทีละวิธีเลยนะครับ วิธีแรกคือดูจาก pace หรือความเร็ว ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว pace tempo ของเราจะช้ากว่า pace ดีที่สุดตอนวิ่ง ห้า กิโลเมตร อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีต่อกิโลเมตรครับ วิธีที่ สอง คือใช้อัตราการเต้นของหัวใจ หรือ heart rate ซึ่งควรจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของเรา แล้ววิธีสุดท้ายที่ง่ายที่สุดเลย ก็คือใช้ความรู้สึกของเราเอง หรือที่เรียกว่า R P E ซึ่งควรจะอยู่ที่ระดับความเหนื่อยประมาณ แปด เต็ม สิบอะค่ะ คือรู้สึกว่าเหนื่อยนะ แต่ยังพอพูดเป็นคำๆได้อยู่ มาลองดูตัวอย่างการคำนวณแบบง่ายๆกันเลยครับ สมมุติว่าสถิติที่ดีที่สุดในการวิ่ง ห้า กิโลเมตรของเรา อยู่ที่เพซ ห้า นาทีต่อกิโลเมตรเป๊ะๆเลยนะ เราก็แค่บวกเวลาเพิ่มเข้าไปอีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที แค่นั้นเลยครับ ดังนั้น pace tempo ที่เหมาะสมของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า นาที ยี่สิบห้า ถึง ห้า นาที สามสิบ นาทีต่อกิโลเมตรนั่นเอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ พอเราได้ pace ที่เหมาะสมแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราควรจะฝึกนานแค่ไหน แล้วต้องฝึกบ่อยแค่ไหนล่ะ ถึงจะได้ผลดีที่สุด อ่ะ ไปดูกันต่อเลยครับ สำหรับระยะเวลาในการวิ่ง tempo นะครับ อันนี้จะแตกต่างกันไปตามระดับความฟิตของแต่ละคนเลยสำหรับนักวิ่งมือใหม่ อาจจะเริ่มต้นง่ายๆ ที่การวิ่งต่อเนื่องใน pace tempo สัก สิบถึงสิบห้า นาทีก่อน ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับ ส่วนนักวิ่งที่มีประสบการณ์หน่อย หรือเป็นนักวิ่งระดับแนวหน้าเนี่ย อาจจะฝึกได้นานถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ นาที หรือบางครั้งอาจจะยาวไปถึง หกสิบ นาทีเลยก็ได้ครับ ส่วนเรื่องความถี่ในการฝึก อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าการฝึก tempo เนี่ยมันเป็นการซ้อมที่ค่อนข้างหนักนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอครับ หรือถ้าฟิตจริง ๆ ก็สูงสุดไม่ควรเกิน สอง ครั้งเท่านั้น เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ร่างกายเรามีเวลาได้พักฟื้น แล้วก็ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ แน่นอนครับว่าการฝึกซ้อมทุกอย่างเนี่ยมันก็ย่อมมีข้อควรระวังอยู่เสมอ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้อผิดพลาดที่นักวิ่งส่วนใหญ่ มักจะเผลอทำตอนฝึก tempo เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เราจะได้หลีกเลี่ยงแล้วก็ฝึกได้อย่างปลอดภัย แล้วมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ คือ เริ่มต้นเร็วเกินไป อันนี้คลาสสิกมากครับ พอรู้สึกฟิตฟิตก็อยากจะออกตัวแรง สุดท้ายก็หมดแรงก่อนจบซะอย่างนั้น ข้อ สอง คือการข้ามขั้นตอน warm up กับ cool down ไปเลย โอ้โห อันนี้อันตรายมากนะครับสำคัญมากๆเลย ในการป้องกันการบาดเจ็บ ข้อ สาม คือการวิ่งเร็วจี๋ เร็วกว่า pace tempo ของตัวเองไปมาก ต้องย้ำอีกทีนะครับว่ามันคือระดับยากแต่ควบคุมได้ ไม่ใช่การวิ่งแบบสุดชีวิต ข้อ สี่ คือเอาไปปนกับวันวิ่งเบาๆ หรือ easy run ทำให้ร่างกายได้ไม่พักผ่อนอย่างที่ควรจะเป็น และข้อสุดท้ายครับ ซ้อมบ่อยเกินไป จำไว้เสมอนะครับว่าการพักฟื้นก็สำคัญไม่แพ้การซ้อมเลย พอเราฝึกซ้อมอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่จะเป็นเหมือนกำลังใจให้เราไปต่อได้ ก็คือการได้เห็นความก้าวหน้าของตัวเองนี่แหละครับ มาดูกันครับว่าเราจะติดตามผลการฝึกซ้อมของเราได้ยังไงบ้าง วิธีที่ง่ายแล้วก็ได้ผลดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือการจดบันทึกครับ หลังซ้อมทุกครั้ง ลองกดรายละเอียดง่าย ๆ เลยครับ เพซที่ใช้เป็นยังไง ระยะเวลาเท่าไหร่ และที่สำคัญคือความรู้สึกตอนวิ่งเป็นยังไง จากนั้นก็ลองสังเกตดูครับว่า พอเวลาผ่านไปเนี่ย เราสามารถยืนระยะในเพซ tempo ได้นานขึ้นไหม หรือว่ารู้สึกเหนื่อยน้อยลงหรือเปล่า พอเรารู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาในการฝึกทีละนิด เพื่อท้าทายตัวเองต่อไปครับ และนี่คือประโยคที่ผมอยากจะย้ำเตือนนักวิ่งทุกคนเลยครับว่า การพักคือการฝึกซ้อมที่จำเป็นอย่างหนึ่ง ร่างกายของเราจะพัฒนาแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น ในช่วงเวลาที่เราพักฟื้นนี่แหละครับ ไม่ใช่ตอนที่เรากำลังซ้อมหนักๆอย่างเดียว การพักผ่อนที่เพียงพอจะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ และทำให้การซ้อมครั้งต่อไปของเรามีคุณภาพมากขึ้นด้วยครับ เห็นไหมครับว่าการวิ่ง Tempo เนี่ยมันไม่ใช่แค่การฝึกเพื่อความเร็วอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการฝึกเพื่อทำความเข้าใจร่างกายและก็จิตใจของตัวเราเอง แล้วก็ค่อยๆ ผลักดันขีดจำกัดของเราให้สูงขึ้นไปทีละขั้น ทีละขั้น ลองนำเทคนิคพวกนี้ไปปรับใช้ในตารางซ้อมดูนะครับ แล้วมาดูกันว่ากำแพงที่เคยขวางเราอยู่จะถูกทำลายลงได้หรือเปล่า คำถามสุดท้ายก็คือ พร้อมที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแล้วหรือยังครับ